จงบอกข้อดีของเอเวอ t เรสต์ปมาเริ่มที่ปั้นนกะเรนอัตโนมัติไปใายยังไีดิระบบเอาเอ็มไฟหน้าอัตโนมัติจดพัดในความยี่ทิพผมไม่ได้ออกเลยสัจจะนัเอวรเรสบนฝากระโปงค่ะแทงานะหายอึงอสักอะไระเปิท้ายแฮนด์มี วอปรับแปดทิศทางไฟ้ารัคเดี๋ยวเดียวไป้าร์ค่เกี่ยวไป้าไม่มีคกร์คเ่ยยูโรห้าเปนิดสายไทยยูโรสี่จปนิสายไทยยูโรสจะเป็นแมนขอบที่สิบครับยูโรสี่จะเป็นแฮนพีแมนที่สิบเครื่องยนต์ที่ประหยัดภาษีครับเครื่องสัมพันธ์ ไปอ่าใช้ timing เครื่อระบบกรุอตัแจงไปาอย่นี้แบบเบรคเบส่นี้เจดึงไปดึงไดึงไปดิเบรสี่หอโชุกเฉินเบรคเลยปะเร็วเ๋ยวเอีเอสอีพีดีคุณพี่ช่มาโมโดทุกมกพุงอะไรไฟฟ้าร้อยเปอรนต์ช่มากะนี้านังบ กล้องรอบคันครับกล้องรอบคันถือว่าไม่นับนะครับวาะเติมแพคบอปปัไฟฟ้ากะจัหน้ารคที่ใหญ่บอปปัไฟฟ้าเอาแล้วคุณดไรคเจดเจ็ดลูก่ะาูกงนาข้างนท่ว่ีเกียวสองันีเี่องอะไรที่พันี่ไมตอตอชุดลากจูข้างหน้า ก็ขอรักก no ูสองคู่คู่ครัแล้วบวินดว์แจมค่ะคูดค่บนะโหมดกับีหมดแล้มองพันอไแค่นัไล่สายค่ะสายดพูดเร็วพูดแล้วพูดแลว้เพูดวกระจกควยสกินซ้ายขวาอืมรเลนเอีีาเมจัง โมดย่างหนึ่งทำท่าดี๋ยนี้เลยหน่อยไอตัวพี่สองหนึ่งสองสามหมดเวลาคะแนนเป็นยังไงมั่งคะแนนผลตามนี้ครับพี่ดอนเป็นฝ่ายชนะพี่ดอนขนาดไหนพี่น้อยพี่ดอนได้หกเอ้ยได้เจ็ดคะแนนบอมสี่คะแนนเมล์ห้าคะแนนอ้ออนหกคะแนนอุ้ยห้าคะแนน ผู้้องดีในล้านรถกับพอจันบอมผมต้องไปล้างรถ <c oughs> ใช่ไหมครับฝอดพี่ไม่จัดให้จ้า